โอ้ไปฝั่งโน้นครับ ช่างก็ขึ้นมาทำ ข้างบน เพราะว่าข้างบนไม่ได้เปิดฝ้าครับ เป็น มันจะเข้าได้ครับข้างบน เพราะว่าเราไต่ตรงคานตรงนี้ครับ ตรงคานนี้เอาแต่ว่าข้างล่างไม่มีคานครับ แล้วก็รอยหนูกัด รอยหนูกัดตรงนี้ เห็นไหมครับ มีรอยหนูกัดด้วย ตอนนี้ช่างเขาก็ ไล่แกะ สวิตช์หรือปลั๊กออกครับ จะเปลี่ยนใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่ช่างไฟฟ้า เขามาทำที่บ้านนะครับ มาเดินสายไฟใหม่ สายไฟ อันเก่าเขาจะเปลี่ยนออก เอาสายใหม่ใส่ เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นสามเฟส เพราะว่ามาแค่เฟสเดียวครับ เนี่ยเขาเจาะเพดานไว้ละ เจาะเป็นช่องแล้วก็จะเดินสายไฟ เจาะออกหมดครับเพราะว่าถ้าไม่เจาะมันก็จะดึงสายไฟไม่ได้ เจาะแล้วก็ต้องทำใหม่ครับฝ้า อืมข้างใน แล้วก็ครัว ครัวก็เจาะสองที่ นะครับ ก็จะไปดูตู้ ตู้คอนซัมเมอร์ที่เขาจะต่อ เดินใส่ สายใหม่ ทำตู้ใหม่หมด อันนี้ก็ดึงสายไว้ละ สายตัวนี้เป็นสายใหม่ เพราะว่าเวลาใช้ไฟแล้วไฟมันตกบ่อยครับ เลยให้มาเปลี่ยนสายทั้งหมด อันนี้ก็ ตัวนี้ก็เดินสายเสร็จแล้วครับข้างล่าง เหลือแต่ข้างบนต้องขึ้นฝ้า เอาในฝ้า ของก็เก็บไว้ข้างนี้ ส่วนของเราก็หญ้าเขียวแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูเวลาช่างเขาเดินสายไฟนะครับ อันนี้พ่อบ้านก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน บริเวณที่จะทำ เดี๋ยวค่อยไปดูด้วยกันครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังขึ้นไปเดินสายไฟข้างบนครับ ตรงนี้ครับ ตรงช่องที่เปิดไว้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ตู้คอนซัมเมอร์ก็ต้องเข้าไปข้างใน ไปสอดสายไฟตอนนี้ช่างก็ขึ้นไปทำงานข้างบนแล้วครับ ไปดูสายไฟตรงชั้นสองของบ้านนะครับ ช่างไฟฟ้าเข้าอีกแล้วครับ จะมาทำหรือสายข้างบนออก ให้มันเป็นสามเฟส เปลี่ยนเป็นสายใหม่ สายเก่าน่าจะเสียแล้วโอ้เสียงดัง โอ้โห เครื่องมือช่างโอ้ช่างทำงาน เดี๋ยวพามาดูข้างบนโน่นครับ ข้างบนนะครับ ช่างเราก็ทำงานอยู่ฝั่งโน้นครับโอ้โห นี่ขึ้นข้างบนนะครับ โอ้เดินได้อยู่ครับมีหลอดไฟ ฝั่งนู้นก็ไฟเต็มนะครับ ดูข้างบนก่อนนะครับ วันนี้ให้ทุกท่านได้ชมเลยครับ จะเป็นคานข้างบนก็ไต่ได้ ขึ้นได้ ก็สายไฟก็แบบนี้แหละครับ อันนี้ก็เลยขึ้นมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู โอ้ไปฝั่งโน้นครับ ช่างก็ขึ้นมาทำข้างบน ช่างไฟฟ้าครับ สายอะไร โอ้มีสายตัวนี้อีก สาย ข้างบนจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าข้างบนไม่ได้เปิดฝ้าครับ เป็น มันจะเข้าได้ครับข้างบน เพราะว่าเราไต่ตรงคานตรงนี้ครับ ตรงคานนี้เอาแต่ว่าข้างล่างไม่มีคานครับ มันตัน ปูฝ้า ทำเพดานมันตันแล้วขึ้นไม่ได้ แต่ข้างบนนี่ขึ้นได้ครับ โครงสร้างก็แบบนี้ครับ หยากไย่เต็มเลยทั้ง หยากไย่ทั้งนกทั้งหนูล่ะข้างบน โอ้ช่าง กว่าจะเสร็จนะครับสายไฟ กว่าจะเสร็จแต่ละเส้น ก็นานอยู่ครับ กว่าจะเดินสายอีก สายพันมาแบบแบบนี้ครับ แล้วก็รอยหนูกัด เนี่ยรอยหนูกัดตรงนี้ เห็นไหมครับ มีรอยหนูกัดด้วย ฉนวนก็ขาดแล้ว ฉนวนขาดแล้ว เพราะว่าสร้าง ตรงสายดำๆที่นี่ ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ ตรงนั้นครับสายดำๆเนี่ย บิดทะลุออกนู่น เนี่ยสายตัวนั้นครับโยงมานะ สายดำๆตัวนั้นครับ เป็นโซลาร์เซลล์ แต่ว่าสายไฟมาจาก ไอ้หม้อข้างนอกหม้อแปลงข้างนอกก็น่าจะอยู่ฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเกะกะช่างเขา ข้างบนก็เป็นห้องรับแขก ข้างนอกก็เป็นระเบียง ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านพี่เอกชัย สี่หลังครับฝั่งโน้น ถ้าเรามองไประเบียง เป็นห้องรับแขก ของก็ยังเต็มอยู่ครับเพราะว่าไม่มีที่เก็บของ เพราะว่าเอาห้องเก็บของออกหมดแล้ว นี่ก็ไฟ มองลงไปข้างล่างก็อย่างนี้ครับ ขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวไปดูห้องฟิตเนส ชุดห้องฟิตเนสก็ อย่างนี้ครับห้องออกกำลังกาย ถ้าเรามองไปก็ทะลุสวน ตรงนู้นนะครับ นู่นครับสวนถ้ามองลงไป บ่อปลา สวนแต่ก่อนนี่รกแต่ว่าพี่ดุกมา จัดใหม่ให้ ก็โอเคครับ ก็ น่าดูแล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบ้าน ของคุณซี พักผ่อน รอยเท้าใคร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสวนข้าง สระว่ายน้ำนะครับนี่พาขึ้นดูข้างบน นี่นะครับ ข้างล่าง ดอกยี่โถก็สวยครับ ตอนนี้ช่างเขาก็ ไล่แกะ สวิตช์หรือปลั๊กออกครับ จะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนปลั๊กใหม่ ทุกตัวครับทุกห้อง พาเดินไปดูข้างล่างครับ นี่ช่างเขาก็ เอาปลั๊กเอาสวิตช์ออกแล้ว นี่เหมือนข้างล่างเหมือนข้างล่างก็ดึงออกแบบนี้ครับ เปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนปลั๊กใหม่ เปลี่ยนทุกทุกช่องทุกอันครับ นี่ แล้วเอาออกแบบนี้ เราจะเปลี่ยนใหม่ ก็จะรกหน่อยนะครับบ้าน เพราะว่ายังไม่เสร็จ
ไปเบิ่งสายไปหาว่าเบิ่งอีกก็อยู่ในรถอีกก็
ฮะ
หนึ่งจุดห้าสีแดง
มันมีมาเลยนี่ ใส่เป็นอ่า
เนี่ยข้างข้างล่างก็ออก ออกทุกที่ ตรงนู้นด้วยครับ ตรงมุมนี้ ส่วนข้างล่างก็ได้เจาะฝ้า เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ครับ มันจะเป็น ซีไลน์ ซีไลน์ที่เขาตัดนะครับเป็น เรียกอันนี้ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ครับเป็นเหมือนเหล็ก ซีไลน์เขาตัดออกเพราะว่าเราขึ้นไปเหยียบไม่ได้นะครับ มันจะทะลุจะพังลงมา ก็ต้องตัดออกแบบนี้ ตัดตรงที่จะต่อต่อบล็อก ส่วนห้อง ปาร์ตี้ก็เดินไฟเสร็จทุกอย่างแล้วครับเนี่ย ติดแอร์ติดอะไรหมดแล้ว ติดไฟหมดแล้ว ก็จะดึงจากนี่ไปครับ จะมีบล็อกอยู่นี่ บล็อกอยู่นั่นครับ บล็อกตรงนั้นดึงไปหาตู้ดึงข้าม สอดไปตามเพดาน ผ่านแอร์ไป มาเข้าตู้เนี่ย มันจะโยงมาสอดมาถึงนี้ เดินเข้าตู้ เนี่ย นี่ตู้ใหม่ครับ ตู้ใหม่ที่จะเอามาติดตั้ง สายไฟก็ยังไม่ดี ยังไม่เสร็จครับดึงไว้ไว้ก่อน ส่วนตู้เก่ามันเล็กครับตู้เล็กๆเองครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมด ส่วนโซลาร์เซลล์กับ กล้องก็อยู่เหมือนเดิมกล้อง อันนี้ อันนี้โซลาร์เซลล์ วันนี้พ่อบ้านก็ถ่ายทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้พ่อบ้าน โดยตลอดเสมอมา และฝาก ทุกท่านที่ผ่านเลื่อนมาเห็นคลิปของพ่อบ้านก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อบ้านได้ทำคลิป ต่อไป เพราะว่าก็อยากให้ผ่านกฎของ YouTube หนึ่งพัน คน เร็วๆครับ ตอนนี้ก็ สี่ร้อย กว่า ทำมาสองปีกว่าแล้ว ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้พ่อบ้านก็ <coughs> ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ